สวัสดีครับ ยินดีรับสู่ MaNeko Hobby YouTube Channel กันนะฮะ แล้วก็ในครั้งนี้นะครับ ผมจะมารีวิวของเจ้าตัว GunPla HG จิมสปาร์ตันกันนะคะอาฮูอาฮูนะครับ ตัวนี้นะครับจะบอกว่าเป็นงานของ P BANDAI นะฮะไม่ได้วางขายทั่วๆไปนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยงานของ P BANDAI เนี่ยก็เข้าถึงได้ง่ายระดับหนึ่งนะเพราะว่าเขาก็มีมาเปิดขายเองใน แอป Shopee นะครับแต่ว่าสั่งจองยากกว่า <laughs> นะฮะมาครับตัวนี้นะครับผมก็ประกอบดิบอย่างเดียวอยู่นะฮะยังไม่ได้ตัดเส้นหรือว่าทำสีเพิ่มเติมอะไรเลย แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละส่วนกันเลยนะฮะ เรามาเริ่มดูที่ส่วนหัวกันนะครับ ที่ส่วนหัวเนี่ยก็เป็นอะไรที่รู้สึกแอบชอบเลยนะพอประกอบเสร็จนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับเนี่ยที่ข้างใบหูด้านซ้ายด้านนี้นะครับ จะมีตัวปืนกลติดอยู่ที่ตรงนี้ด้วยครับ ซึ่งผมดูแล้วเฮ้ยแม่งจ้าบดีอะนะฮะแล้วก็เสาสัญญาณตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมาที่ชอบนะครับก็คือตรง part clear ใสหน้ากากของมันเป็นสีฟ้าครับนี่นะเป็นสีฟ้าแบบใสสวยเลยอะนะฮะแล้วก็ตรงเซ็นเซอร์ด้านบนด้วยเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกัน ที่จริงเนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ให้มานะครับตรงเซ็นเซอร์ด้านบนแล้วก็ด้านในของชิ้นนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ติดนะคือผมว่า แบบนี้ก็สวยแล้วอะถัดมานะครับส่วน body นะครับพอประกอบเสร็จแล้วโทนสีก็ดูลงตัวเหมือนกันนะฮะเนี่ยสีหลักสีเขียวนะครับส่วนสีที่ตัดมาสีเขียวเข้มตรงช่วงคอก็เนี่ยดูแล้วลงตัวเลยนะครับแล้วก็ช่วงเอวเช่นเดียวกันครับนี่ฮะช่วงเอวนะครับส่วนที่นั่นหน้าตรงช่วง cockpit ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับดูแล้วก็โอเคเลยนะครับแล้วก็ลวดลาย detail ต่างๆของตัวหุ่นเนี่ยก็สามารถตัดเส้นได้นะครับเนี่ยตรงหน้าอกตรงนี้ก็จะมีเส้นลายให้เราแล้วนะครับแล้วก็ตามด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรอยจุดรอยปะอะไรแบบนี้ก็สามารถแบบแต้มสีดำเพื่อตัดเส้นได้เลยนะฮะ ชิ้นต่อมานะครับมาดูที่แขนขวากันบ้างนะตรงหัวไหล่ด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธเหมือนจะเป็นพวกจรวดนะครับแต่ว่าเราสามารถเอาด้ามดาบมาสลับเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆเป็นอะไรบางอย่าง อธิบายไม่ถูกตรงนี้นะครับเนี่ยสามารถปรับขึ้นปรับลงอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะฮะส่วนจุดขยับก็เนี่ยฮะก็สามารถ งอได้ระดับมาตรฐาน HG นะครับข้อมือหมุนได้ปกติ 360 นะครับตรงหัวไหล่ก็หมุนได้เช่นเดียวกันนะฮะนี่ครับ แล้วก็ที่แขนซ้ายนะครับตรงหัวไหล่แขนซ้ายตรงนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นโล่นะครับก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ ตรงนี้นะครับเนี่ยที่บอกไว้อันนี้จะเป็นด้ามดาบนะครับ ก็สามารถติดที่แขนได้ทั้งสองข้างนะครับเนี่ยติดได้ทั้งสองข้างเลยตรงนี้นะฮะ ก็คือในตัวอย่างเนี่ยเขาจะให้ติดที่แขนขวาหมดเลยนะครับแบบนี้นะแต่ว่าเราจะเอามาติดที่แขนซ้ายหรือแขนขวาก็ได้ครับส่วนมือสำรองนะครับก็จะมีมือที่เอาไว้จับอาวุธปืนคู่หนึ่งแบบนี้ส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นแบบแบมือชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนเอวหรือกระโปรงนะครับตรงกระโปรงด้านหน้าตรงนี้ผมยังไม่ได้ตัดกึ่งกลางนะครับเพราะฉะนั้นเวลา เปิดออกมามันก็จะเปิดทั้ง 2 อันเลยนะครับถ้าเราตัดก็จะเปิดซ้ายเปิดขวาได้นะครับส่วนกระโปรงด้านหลังนะครับก็ไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนชิ้นนี้นะครับเนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะฮะตรงนี้เอาไว้เก็บอะไรนะคล้ายๆเป็นแมกกาซีนอาวุธปืนนะครับเนี่ยตรงนี้คือถ้าเราจะไม่ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับก็จะโป๊ะแบบนี้เนี่ยถอดได้ทั้ง2อันส่วนด้านข้างนะครับตรงซ้ายกับขวาตรงนี้เนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับที่ด้านขวาตรงนี้เนี่ยคล้ายๆเป็นพวกอาวุธระเบิดมือมั้งนะครับตรงนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้แยกสีมาให้มันเป็นชิ้นส่วนชิ้นเดียวเลยอันนี้นะครับถ้าจะเก็บสีทำสีก็คิดว่าน่าจะเป็นงานยากอยู่ตรงนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบเรียบคล้ายๆเป็นพวกกระเป๋าพ็อกเก็ตนะครับแต่ก็เปิดไม่ได้นะ
ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนขานะฮะโทนสีก็จะเป็นสีเขียวปกตินะครับก็จะมีเขียวเข้มตรงเท้าอีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีท่อไอพ่นนะครับก็จะเป็นสีเทาตรงนี้นะครับส่วนที่ฝ่าเท้าเนี่ยดูแล้วรายละเอียดก็ทำออกมาได้สวยงามนะฮะถ้าใครอยากจะทำสีก็อาจจะงานหนัก <laughs> งานหนักอยู่นะฮะ ต้องบังพ่นเยอะเลยแหละนะฮะเดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าจะทำดีไหมนะอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นสีเดียวง่ายๆนะครับ ส่วนจุดขยับเนี่ยนะครับก็สามารถงอได้ประมาณนี้มั้งนะครับอันนี้ผมยังประกอบแบบไม่สนิทด้วยนะครับเนี่ยจะเห็นรอยว่ายังติดไม่สนิทนะครับรายละเอียดของฝ่าเท้าเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งเนี่ยสามารถเปิดอ้าแบบนี้ได้ขยับแบบนี้ได้นะครับชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็น backpack นะครับนี่ฮะสีเขียวปกตินะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถสไลด์ขึ้นมาได้ นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับมันคืออะไรผมก็ไม่ทราบนะแล้วก็ตรงนี้จะมีสติกเกอร์ให้มานะครับก็ยังไม่ได้ติดนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเอาอาวุธนะครับมีดดาบอันนี้มาเก็บได้นะครับมีดดาบก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่ฮะ เอามาติดที่ด้านนี้ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรครับเขาก็จะมีตัวปิดให้เราอันนี้นะครับดาบถ้าไม่ได้ใช้ก็เก็บเข้าไปในฝักของมันได้ นี่ฮะแล้วก็อาวุธปืนหลักของมันนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยผมว่าเฮ้ยแม่งทำออกมาได้ modern มากสวยมากนะฮะอันนี้นะครับ แล้วก็จุดขยับของมันเนี่ยเอาตรงไหนก่อนเอาตรงนี้ก่อนกันแล้วกันครับด้านหน้าตรงนี้สามารถปรับซ้ายปรับขวาได้นี่ฮะปรับได้หมดเลยซ้ายขวานะครับแล้วก็จุดศูนย์เล็งของมันตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับจะปรับซ้ายปรับขวาก็ได้แต่ว่าเนี้ยผมประกอบแบบหลวมๆไว้อยู่นะครับเนี่ยมันสามารถปรับพับเก็บซ้ายหรือขวาได้หมดนะครับทำออกมาได้โอเคนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็คล้ายๆเป็นแมกกาซีนปืนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับประกอบแบบหลวมๆก็อาจจะดูแบบง่อยๆนิดนึงเนี่ยมันหลุดง่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถถอดออกมาได้นี่ฮะอันนี้ก็คล้ายๆเป็นแมกกาซีนปืนเนี่ยถ้าจะพับตรงแมกกาซีนกระสุนปืนเก็บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตอนนี้ก็ประกอบเป็นหุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพอดูแบบนี้ปุ๊บผมนึกถึงไอตัวละครเกมฮาโลอ่ะที่ว่าตัวหุ่นมันใส่ ชุดเกราะสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็มีหน้ากากแบบนี้เลยนะคล้ายๆกันนะอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะแต่ก็ดูแล้วเนี่ย ก็สวยดีฮะเนี่ยถืออาวุธปืนแล้วก็ยืนเท่ๆก็ได้เลยอะนะฮะ ลองเอาตัวหุ่นมาจับอาวุธปืน2มือดูนะครับที่มือซ้ายกับมือขวาเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น part มือที่เอาไว้จับอาวุธปืนนะฮะเนี่ยฮะ แล้วก็ อาจจะยากเล็กน้อยครับเพราะว่าตรงหัวไหล่เนี่ยเราต้องปรับให้มันเข้าหามาด้านในเนี่ยตรงกลางประมาณนี้นะก็รู้สึกยากเล็กน้อยครับนี่ถ้าใครชอบเล่นงานกันพลาแล้วจับอาวุธปืน2มือแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าใจนะเวลาจัดท่านี้แล้วรู้สึกจะยากเล็กน้อยนะฮะเปลี่ยนมาโพสท่าง่ายๆดีกว่าฮะอันนี้ก็เปลี่ยนแค่ part มือนะครับที่เป็นแบมือออกมาเนี่ยก็จะได้อารมณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ยกำลังยืนส่องอะไรอยู่นะฮะ หรือจะเปลี่ยนมาเป็นถือมีดบ้างนะครับมีดก็คล้ายๆพวกมีด combat ทหารนะครับแบบพวกแลมโบ้นะครับเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยแค่เอามายืนโพสท่าเฉยๆผมว่ามันก็ดูแบบดุดันแล้วอะนะฮะสีแบบดำเข้มไอ้สีไม่ได้ดำเข้มครับสีเขียวเข้มนะครับตัวหุ่นก็ดูแบบเฮ้ยมันก็น่าเกรงขามแล้วนะแต่ว่าประวัติจริงๆของไอ้ตัวนี้นะผมก็ไม่รู้จักเลยนะว่าเฮ้ยมันเป็นลูกน้องเป็นเบหรือว่าเป็น S Pilot ขับอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเอามาแล้วก็ตายเกลื่อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับใครที่พอรู้ประวัติตัวนี้ก็มาพูดคุยแชร์กันได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะ โดยรวมส่วนตัวนี้นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกตาดีนะไม่เหมือนกับหุ่นจิมอื่นๆนะครับโดยจุดเด่นที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของอาวุธปืนนะครับซึ่งดูแล้วมันดูแบบเป็นพวกแนว real robot ดีอ่ะปืนกลแบบนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงศีรษะของมันตรงหัวเนี่ยที่ใบหูอ่ะจะมีอาวุธปืนอีกอันนึงอาวุธปืนกลเล็กๆอะไรของมันอ่ะนะดูแล้วแบบเฮ้ย เท่ดีอ่ะนะครับก็คิดในใจฮะว่าถ้าหุ่นจิมตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเรื่องของกันดั้มอ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นพระเอกได้เลยนะอะไรเงี้ยนะฮะถือว่า เท่ดีฮะตัวนี้แปลกตาอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็โทนสีตัวนี้เนี่ยตอนแรกก็คิดในใจว่าเฮ้ยมันสีมันเข้มไปมันจะสวยไหมน่าอะไรก็คิดในใจว่ามันอาจจะไม่สวยก็ได้อะนะฮะแต่พอประกอบเสร็จแล้วผมว่าแค่ประกอบดิบผมว่ามันก็ดูดุดันแล้วอะนะฮะดูสวยดีอะนะครับถึงแม้ว่าสีมันจะเข้มไปหน่อยนะครับก็ คิดในใจแล้วแหละว่าอาจจะเอาไปทำสีแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ฮะว่าจะมีเวลาทำหรือเปล่า <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่รู้ว่า จะได้ทำเมื่อไหร่ดีกว่านะฮะ ก็เอาเป็นว่าครับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับหากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอจากลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย